สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ เทศกาลฮาโลวีนนะก็มาทำการสอนหาฟักทองแบบฟรีๆนะคะ โดยการเอาเหรียญไปซื้อฟักทองก็จะได้มาแลกเป็น skin หรือว่ากรอบโปรไฟล์อะไรต่างๆนะคะ จากการที่เราเคยบอกไปนะว่าฟักทองเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องมีมาขายเป็นเหรียญอยู่แล้วนะ เรากดมาตรง item นะคะ เราก็เลื่อนมาตรงนี้นะ ก็จะเป็น ฟักทอง 10 ชิ้นนะคะ ชิ้นละ 500 เหรียญเราก็ทำการ ซื้อไปทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 5,000 เหรียญนะปึ๊บนี่ ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ง่ายๆสำหรับฟักทอง 5,000 เหรียญ 5,000 เหรียญของเราได้มากี่ชิ้นนะทุกคน 10 ชิ้นนะ บางทีก็อาจจะหลงๆลืมๆแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ฟักทองนะคะ ก็สามารถมาสุ่มตรงนี้เพิ่มได้ ตอนนี้เรามีอยู่ 20 ชิ้นนะคะ เรายังแลกอะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวกิจกรรมนะคะ ถึงวันที่ 31 ตุลานี้เลยนะ เพราะว่าฮาโลวีนก็คือวันที่ 31 นะคะทุกคน แล้วน่าจะเก็บได้สัก 50 ชิ้นเอาไปแลก skin นะ เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะว่าเราเนี่ย จะแลกเป็นยังไงนะ ช่วงนี้ก็ทำการสะสมทยอยสะสมอะไรอย่างนี้ไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีวงแหวนเวทอันนี้ด้วย เดี๋ยวมาดูวงแหวนเวทนะคะ เป็นวงแหวนเวทมือสังหารนะ เราก็ไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปทำคลิปกิจกรรมหน้าแล้วกัน เพราะว่า เดี๋ยวมี skin ใหม่เข้ามานะคะ แม่ก็คือแม่แน่นอน 100% นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆกดแชร์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปดู ROV Pro League ด้วยนะ ช่วงนี้ ROV มีการแข่งขันกันนะ คืองานเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะหาเวลาไปดู Pro League แล้วนะ เวลาเจอกัน